ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้ผมจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตัน ล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลก็เพิ่งจะลงเตะในกลางสัปดาห์มานะครับในฟุตบอลคาราบาวครับรอบ แปด ทีมสุดท้าย ผลปรากฏว่าเสมอกันในเวลา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาดวลจุดโทษนะครับแล้วก็เป็นอาร์เซนอลที่แม่นกว่านะยิงกันไป แปด คนเนี่ยอาร์เซนอลเข้าทั้ง แปด นะครับพาเลซเนี่ยคนสุดท้ายเขายิงไม่เข้า มันก็เลยทำให้อาร์เซนอลสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนะครับนั่นคือไปเจอกับเชลซี ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะเนื่องจากว่าคาราบาวครับเนี่ยรอบรองชนะเลิศนะครับมันต้องแข่งกันแบบเหย้าเยือนอาร์เซนอลจะมีโปรแกรมเพิ่มขึ้นมาสองเกมนะครับแล้วก็เป็นสองเกมใหญ่ด้วยนะด้วยการเจอกับเชลซีซึ่งต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยอาร์เซนอลก็ยังอยู่ในเส้นทางทั้งสี่รายการนะครับก็มีพรีเมียร์ลีกก็นำไปจ่าฝูงอยู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็นำไปจ่าฝูงนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่จะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์นะในอันดับ หนึ่งถึงแปด ได้ส่วนคาราบาวครับก็เข้ามาถึงรอบเซมิไฟนอลนะครับแล้วก็ เอฟ เอ ครับที่ยังไม่ได้แข่งนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะเพิ่มโปรแกรมเนี่ยเข้าไปให้กับอาร์เซนอลถ้าเราได้ดูในช่วงหลังก็จะเห็นว่านักเตะอาร์เซนอลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็รอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายมิเกลเตต้าและก็อาร์เซนอลเนี่ยจะไปโฟกัสในถ้วยไหนแต่ว่าถ้าอยากจะให้พูดจากใจจริงๆนะครับผมก็อยากจะให้โฟกัสแค่พรีเมียร์ลีกก่อนนะส่วนรายการอื่นๆเนี่ยก็ถือเป็นโบนัสไปแล้วกันนะครับไปดูในพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยตัวเต็งล่าสุดนะครับของเว็บไซต์ของ Opta ก็ยังเป็นอาร์เซนอลอยู่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีการปรับลดลงมาเล็กน้อยนะครับจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลก็ยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะครับมีเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณสัก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ลดลงมาเหลือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเต็งสองก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อยๆที่จะไต่ระดับขึ้นมานะเมื่อก่อนเนี่ยซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าด้วยฟอร์มช่วงหลังของซิตี้ที่เขากำลังร้อนแรงมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อยๆที่จะขยับขึ้นมานะครับส่วนเต็งสามเนี่ยตอนนี้เป็นแอสตันวิลล่าไปแล้วนะครับมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจะบอกว่าทีมไหนที่ร้อนแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกก็ต้องยอมรับว่าเป็นแอสตันวิลล่าและก็เป็นหนึ่งทีมที่สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้ด้วยในซีซั่นนี้นะครับส่วนเต็งสี่เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับเต็งห้าเนี่ยเป็นเชลซีซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราดูจากภาพรวมแล้วก็ระยะยาวเนี่ยอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นคู่แข่งกันโดยตรงในการล่าแชมป์ในซีซั่นนี้วิลล่าเนี่ยอาจจะมีฟอร์มดีก็จริงนะครับแต่ว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณภาพทีมในเชิงลึกเนี่ยก็ยังไม่ใหญ่และก็ยาวพอที่จะสู้กับทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลนะครับเราไปดูตัวเลขกันหน่อยละกันนะครับในค่าสถิติหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนั่นคือค่า เอ็กซ์ จี Difference นะครับหรือว่าค่าผลต่างของ เอ็กซ์ จี นั่นเองทั้งในเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับเรามาดูว่า Manchester City เนี่ยเขามีค่า เอ็กซ์ จี ในเกมรุกนะครับบวกอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความคมในการจบสกอร์มาก แน่นอนว่าคนที่เป็นตัวแบกมากๆเลยนั่นคือเออร์ลิงฮาแลนด์ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะครับฮาแลนด์เนี่ยเขาไม่ได้ลงสนามหรือว่าเขามีอาการบาดเจ็บไปเนี่ยมันจะส่งผลมากๆต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอน ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยมีค่าบวกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นเองนะครับอยู่กลางๆของตารางนะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อาร์เซนอลจำเป็นจะต้องปรับปรุงนะครับในการจบสกอร์เนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก ถ้าเกิดว่าพวกเขาทำได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้แต้มของอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะขยับขึ้นไปเยอะกว่านี้ได้นะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับนั่นคือเกมที่อาร์เซนอลจะเจอกับไบรตันเนี่ยคือเกมที่ผ่านครึ่งทางแรกของซีซั่นพอดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับไปดูในโปรแกรมที่ผ่านมานะครับนั่นคืออาร์เซนอลเนี่ยเล่นเกมเยือนในการเจอกับอันดับ หนึ่งถึงสิบ เนี่ยโอ้โหไปแล้วถึงเจ็ดทีมนะครับแล้วก็เหลือแค่เกมเยือนแค่สามทีมเท่านั้นเองก็จะเหลือเยือนแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพาเลซแล้วก็ไบรตันนั่นเองเนื่องจากว่าเกมที่จะถึงเนี่ยอาร์เซนอลได้เล่นในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งเกมเนี่ยนั่นคืออาร์เซนอลต้องไปเยือนไบรตันแต่ว่าทีมอื่นๆนะครับอย่างแอสตันวิลล่าเชลซีลิเวอร์พูลซันเดอร์แลนด์แมนยูไนเต็ดนะครับก็เป็นทีมที่อาร์เซนอลเนี่ยไปเยือนมาหมดแล้วจะได้กลับมาเล่นในบ้านนี่คือจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลน่าจะได้เปรียบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในโปรแกรมที่ผ่านมาส่วนเกมเยือนที่เหลือเนี่ยเราจะเห็นว่าจะเป็นอันดับ สิบสามถึงสิบแปด นะครับก็อยู่ในช่วงท้ายของตารางนะความยากง่ายเนี่ยมันก็จะต่างกันนะกับการไปเยือนทีมในอันดับต้นๆนะครับก็หวังแล้วกันว่าในครึ่งซีซั่นหลังอาร์เซนอลจะทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับส่วนถ้าเราจะให้พูดถึงคู่แข่งนะครับอย่างที่บอกไปอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นสองทีมนะที่จะขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันแบบจริงจังในระยะยาวนะครับผมก็เอาโปรแกรมเนี่ยมาเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าในช่วงเจ็ดเกมต่อไปนะครับเริ่มตั้งแต่อาร์เซนอลเจอกับไบรตันเนี่ยจนถึงอาร์เซนอลเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับสามในเจ็ดเกมต่อไปของอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องเจอกับทีมระดับท็อปนะครับอย่างวิลล่าลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแค่สามทีมเท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเป็นเกมที่อาร์เซนอลสามารถเอาชนะได้นะครับ การไปเยือนบอร์นมัธก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยาก แต่ว่าด้วยคุณภาพอาร์เซนอลเนี่ยผมคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ และก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นคืออาร์เซนอลเนี่ยจะได้เล่นในบ้านทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเจอกับวิลล่าลิเวอร์พูลหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หวังแล้วกันว่าถ้าอาร์เซนอลได้เล่นในบ้านก็น่าจะทำผลงานได้ดีกว่าการไปเยือนนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาจะมีเกมที่หนักๆนะครับถึงสี่เกมนะในเจ็ดเกมต่อไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเจอกับเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ไปเยือนลิเวอร์พูลแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์จะเห็นว่าสามในสี่เนี่ยเป็นเกมเยือนทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในสักประมาณ หกถึงเจ็ด เกมต่อไปเนี่ยถ้าอาร์เซนอลสามารถที่จะรักษาระยะห่างนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยให้เกินสี่หรือว่าห้าคะแนนขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีโอกาสนะที่สุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลจะสามารถเข้าป้ายแล้วก็คว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปเข้าสู่ช่วงพรีวิวกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนนั้นเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันหน่อยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าการไลค์มันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วละครับ ขอเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่คืนวันศุกร์เวลาตีสามมีหนึ่งคู่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับนิวคาสเซิลส่วนในคืนวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลาสี่ทุ่มก็มีอาร์เซนอลเจอกับไบรตันเบรนท์ฟอร์ดเจอกับบรอนมัธเบอร์ลี่เจอกับเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลเจอกับวูฟเวสต์แฮมเจอกับฟูแล่มส่วนในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเชลซีจะเจอกับแอสตันวิลล่าแล้วก็ในคืนวันอาทิตย์นะครับเวลาสามทุ่มเนี่ยก็มีซันเดอร์แลนด์เจอกับลีดพาเลซเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เราไปต่อกันที่ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วสิบเจ็ดเกมอาร์เซนอลก็ยังเป็นจ่าฝูงนะครับสิบเจ็ดเกมมีสามสิบเก้าคะแนนอันดับสองเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบเจ็ดเกมมีสามสิบเจ็ดคะแนนก็ตามหลังอาร์เซนอลอยู่สองคะแนนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าซิตี้เนี่ยเขาสามารถเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ก่อนนะครับในช่วงเวลาทุ่มครึ่งเขาก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับก่อนที่อาร์เซนอลเนี่ยจะลงสนามในช่วงเวลาสี่ทุ่มก็ถือเป็นความกดดันสำหรับอาร์เซนอลนะแต่ว่าถ้าเกิดซิตี้เขาไม่สามารถชนะได้นะครับก็ถือเป็นโอกาสดีสำหรับอาร์เซนอลที่จะทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยออกไปให้ไกลยิ่งขึ้นส่วนอันดับสามเนี่ยเป็นแอสตันวิลล่านะครับสิบเจ็ดเกมมีสามสิบหกคะแนนก็ตามหลังอาร์เซนอลอยู่สามคะแนนแต่ว่าถ้าเราไปดูค่า จี ดี หรือว่า Goal Difference นะครับก็ตามหลังอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าวิลล่าชนะและอาร์เซนอลแพ้เนี่ยก็ยังไม่สามารถจะแซงอาร์เซนอลได้นะก็เหลือแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวนะครับที่จะสามารถแซงอาร์เซนอลเนี่ยขึ้นไปได้อันดับสี่นะเป็นเชลซีสิบเจ็ดเกมมียี่สิบเก้าคะแนนเท่ากันกับลิเวอร์พูลอันดับห้านะครับแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยเชลซีเขาดูดีกว่าเยอะอันดับหกเนี่ยเป็นซันเดอร์แลนด์นะสิบเจ็ดเกมมียี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับอันดับเจ็ดเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบเจ็ดเกมมียี่สิบหกคะแนนส่วนไบรตันนะครับคู่แข่งของอาร์เซนอลใน week นี้เนี่ยอยู่อันดับเก้านะสิบเจ็ดเกมมียี่สิบสี่คะแนนก็ถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตารางคะแนนล่าสุดเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปเข้าสู่ช่วงพรีวิวกันเลยดีกว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมที่สิบแปดของซีซั่นอาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมรับการมาเยือนของไบรตันในคืนวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยอาร์เซนอลอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับไบรตันเนี่ยอันดับเก้าอาร์เซนอลชนะสิบสองเสมอสามแล้วก็แพ้ไปแค่สองเกมเท่านั้นเองส่วนไบรตันเนี่ยชนะหกเสมอหกแล้วก็แพ้ไปห้าเกมประตูที่ยิงได้ทั้งหมดนะครับอาร์เซนอลเนี่ยสามสิบเอ็ดประตูส่วนไบรตันเนี่ยยี่สิบห้าประตูเฉลี่ยต่อเกมก็สองประตูนะครับแล้วก็ไบรตันเนี่ยหนึ่งประตูเสียประตูเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยอาร์เซนอลอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะเป็นค่าศูนย์จุดกว่าๆนะครับแต่ว่าเว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาก็จะปัดขึ้นเป็นหนึ่งประตูส่วนไบรตันค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่หนึ่งประตูด้วยเช่นกันนะครับค่า เอ็กซ์ จี ที่สร้างได้ทั้งหมดนะครับอาร์เซนอลอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสามห้า ส่วนไบรตันเนี่ย ยี่สิบ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ clean sheet เนี่ยอาร์เซนอลเก็บไปแล้ว เก้า เกมนะครับแล้วก็ไบรตันเนี่ยสี่เกม เราก็จะเห็นว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะเสียประตูเนี่ยเฉลี่ยหนึ่งประตูเท่ากันนะครับแล้วก็เกมรุกก็ใกล้เคียงกันอาร์เซนอลเนี่ยยิงไปสามสิบเอ็ดประตูส่วนไบรตันเนี่ยยี่สิบห้าแล้วก็ค่า เอ็กซ์ จี ก็สร้างได้ใกล้เคียงกันด้วยเพราะฉะนั้น stat โดยรวมเนี่ยต่อให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับเก้านะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูห่างกันขนาดนั้นเราไปดูสถิติกันหน่อยนะครับอาร์เซนอลกับไบรตันเนี่ยเจอกันมาแล้วทั้งหมดสิบหกเกมนะในพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลเนี่ยชนะหกนะครับไบรตันเนี่ยชนะห้า หกเกมของอาร์เซนอลเนี่ยแบ่งเป็นชนะในบ้านสามเกมและเกมเยือนสามเกมส่วนไบรตันเนี่ยชนะในบ้านสองเกมและเกมเยือนสามเกมนะครับเสมอกันทั้งหมดเนี่ยห้าเกมเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อปีที่แล้วนะครับอาร์เซนอลก็บุกไปเสมอกับไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนเกมที่เล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ยก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งด้วยเช่นกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่อาร์เซนอลเจอเมื่อไหร่เนี่ยมักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับจะเห็นว่าสถิติภาพรวมเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยอาร์เซนอลเนี่ยชนะหกนะครับไบรตันเนี่ยชนะห้าแล้วก็เกมที่ไบรตันชนะเนี่ยมากกว่าการเล่นในบ้านของพวกเขาด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่อาร์เซนอลห้ามประมาทนะครับเราไปดูสถิติหกเกมหลังสุดที่เจอกันทุกรายการกันบ้างนะครับอาร์เซนอลเนี่ยชนะสามเสมอสองแล้วก็ไบรตันชนะได้หนึ่งเกมเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับในฟุตบอล อี เอฟ แอล ครับนะอาร์เซนอลก็เปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปสองประตูต่อศูนย์ส่วนเกมที่ย้อนไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เล่นในบ้านอาร์เซนอลเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเหลือผู้เล่นแค่สิบคนด้วยนะครับส่วนสถิติหกเกมหลังสุดทุกรายการนะครับนับเฉพาะเล่นในบ้านอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลชนะสองเสมอหนึ่งและไบรตันเนี่ยชนะสามเกมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อาร์เซนอลเล่นในบ้านเนี่ยไม่ได้ถือว่าได้เปรียบไบรตันเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็หวังแล้วกันว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะสามารถเอาชนะได้เราไปดูฟอร์มการเล่นกันบ้างนะครับหกเกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยอาร์เซนอลชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดของอาร์เซนอลนะครับนั่นคือการเล่นกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะเสมอกับพาเลซในฟุตบอลคาราบาวคัพไปแล้วก็สุดท้ายไปเอาชนะในการดวลจุดโทษส่วนย้อนไปเกมพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดนะครับอาร์เซนอลก็บุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ฝั่งของไบรตันนะครับหกเกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยพวกเขาชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเล่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่มีเกมกลางสัปดาห์นะก็เป็นการเปิดบ้านเสมอกับซันเดอร์แลนด์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนย้อนไปเนี่ยก็บุกไปแพ้กับลิเวอร์พูลสองประตูต่อศูนย์แต่ว่าถ้าเรามาดูสี่เกมล่าสุดทุกรายการของไบรตันนะครับพวกเขาเนี่ยไม่ชนะเลยนะเป็นการเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังเริ่มจะไม่ดีอีกครั้งหนึ่งส่วนอาร์เซนอลนะครับก็ภาพรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ช่วงหนึ่งเนี่ยก็มีการสะดุดนะครับเสมอแล้วก็แพ้ไปแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มอีกครั้งแล้วก็ถ้าเราไปดูนะครับปีนี้ที่อาร์เซนอลเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้เลยนะสิบสองเกมเป็นการชนะสิบเอ็ดเกมนะครับแล้วก็เสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นเองด้วยการเสมอให้กับลิเวอร์พูลไป ยิงได้ สามสิบเอ็ด ประตูนะครับ เสียไปแค่ สี่ ประตูเท่านั้นเอง เก็บได้ แปด clean sheet เพราะฉะนั้นการเล่นในบ้านของอาร์เซนอลก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งนะครับสำหรับพวกเขาในซีซั่นนี้ แต่อีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มที่จะพูดถึงนะครับ นั่นคือ สาม เกมล่าสุดของอาร์เซนอลเนี่ยไม่สามารถทำประตูจาก Open Play ได้เลยนะ ย้อนกลับไปเนี่ยอาร์เซนอลชนะวูฟไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนั้นเนี่ยวูฟทำเข้าประตูตัวเองเนี่ยสองประตูนะ ส่วนเกมที่ชนะเอเวอร์ตันเนี่ยก็ได้ประตูจากลูกจุดโทษของวิกตอร์โยเกเลส แล้วก็เกมล่าสุดที่เสมอกับพาเลตนะครับ ก็เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของพาเลตด้วย เพราะฉะนั้นจะบอกว่า Open Play ของอาร์เซนอลเริ่มจะมีปัญหาเนี่ยมันก็พูดได้ แต่ถ้าเราไปดูรายละเอียดให้ลึกลงไปนะครับ จะเห็นว่า สาม เกมล่าสุดที่อาร์เซนอลไม่สามารถยิงประตูจาก Open Play ได้เนี่ย จริงๆแล้วพวกเขาสร้างค่า เอ็กซ์ จี ได้ถึง หกจุดแปดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่อาร์เซนอลอาจจะต้องปรับปรุงโดยด่วนนะเรื่องการจบสกอร์เกมล่าสุดหรือว่าเกมในเอเวอร์ตันเราก็เห็นกันแล้วนะว่าโอ้โหมีการยิงชนเสาชนคานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หวังแล้วกันว่าเกมนี้จะกลับมาเข้าฟอร์มอีกครั้งหนึ่งไปต่อกันที่สภาพทีมล่าสุดนะครับฝั่งของไบรตันเนี่ยคาดว่ามีนักเตะสี่คนที่จะไม่ได้ลงแน่นอนนะก็มีซอรี่มาร์ทนะครับอดัมเวสเตอร์แล้วก็ทิสมาร์ทก็พวกนี้มีอาการบาดเจ็บไปซอรี่มาร์ทกับอารัมเวสเตอร์เนี่ยเขาก็ไม่มีส่วนร่วมกับไบรตันในซีซั่นนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ นั่นคือคาร์ลอสบาเลบ้าเนี่ยก็ต้องกลับไปรับใช้ชาตินะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ยังไงก็ไม่ได้ลงแน่นอน ก็น่าจะส่งผลสำหรับไบรตันอยู่บ้าง ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยคนที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วนะครับ อย่างพวกกาเบรียลมากาเยส คริสเตียนมอสเกล่า หรือว่าเบนไวท์เนี่ยก็น่าจะพลาดในเกมนี้แน่นอนนะ ซึ่งอีกหนึ่งคนที่อาจจะต้องลุ้นหน่อยนะครับ นั่นคืออินคาปิเย่นะเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับ เกมล่าสุดในกลางสัปดาห์เนี่ยเขาไม่มีชื่อ แล้วก็ในเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ยเราก็เห็นนะว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่ไหล่ แต่ว่าสุดท้ายก็ยังพอจะเล่นได้ ก็หวังแล้วกันว่าเกมนี้เขาจะพร้อมลงสนามนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อมก็อาจจะต้องใช้เป็นคาราเฟโอลี่ยืนเป็นเซนเตอร์ แล้วก็ใช้ไมเลวิสเกลลี่เป็นแบ็กซ้ายเนี่ยเหมือนกับเกมที่เจอกับพาเลตนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยนักเตะมันก็ค่อนข้างกรอบนะ เนื่องจากว่าผ่านเกมกลางสัปดาห์มา ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าจะมีอาการบาดเจ็บไปนั่นคือกาเบรียลมาติเนลลี่นะ เกมล่าสุดที่เจอกับพาเลตเนี่ยเขาโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลัง และก็หลังเกมเนี่ยมิเกลเตต้าก็ให้สัมภาษณ์เองนะว่ามาร์ตี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนเพื่อที่จะเซฟเอาไว้ ก็รอดูแล้วกันว่าเกมนี้มาร์ตี้จะพร้อมลงสนามไหม ในเกมที่เจอกับพาเลตช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆของมาร์ตี้นะครับ ก็หวังแล้วกันว่าจะไม่มีอาการบาดเจ็บที่มันรุนแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาพร้อมอย่างน้อยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะสำหรับทีมที่จะสามารถลงไปเปลี่ยนเกมได้ ส่วนข่าวดีนะครับนั่นคือไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยกลับมาซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะสโมสรมีการปล่อยคลิปนะครับซึ่งในคลิปเนี่ยเป็นการแยกซ้อมเดี่ยวแล้วก็สุดท้ายก็มีภาพออกมาว่าเขากลับมาซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วก็ถือเป็นข่าวดีมากๆนะครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยกองหน้าอาร์เซนอลสามคนเนี่ยน่าจะพร้อมลงสนามทั้งหมดนะทั้งวิกตอร์ยอเกเลสกาเบรียลเชซุสแล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์เกมนี้ก็รอลุ้นว่าสุดท้ายฮาแวร์ตซ์จะมีส่วนร่วมกับทีมไหมแต่ถ้าจะให้พูดเนี่ยผมคิดว่ายังไงยอเกเลสก็น่าจะเริ่มสตาร์ทเป็นตัวจริงมากกว่านะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่มีข่าวนะครับว่ากลับมาซ้อมได้แล้วนั่นคือกราเบรียลมากาเยสนะถือเป็นข่าวดีมากๆเลยด้วยถ้าเกิดว่าเขากลับมาซ้อมได้เนี่ยถือเป็นจุดหนึ่งเลยนะที่เป็นตัวเลือกสำคัญให้กับอาร์เซนอลในแผงเกมรับได้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีภาพที่ปล่อยมาจากสโมสรแบบไคฮาแวร์ตซ์นะยังไงก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับรายนี้ส่วนอัปเดตคนที่พลาดแน่นอนนะครับอย่างเบนไวท์แล้วก็คริสเตียนมอสเคล่าเนี่ยก็คาดว่าจะกลับมาในช่วงมกราหรือว่ากุมภานู่นเลย เราไปต่อกันที่ top player ของทั้ง สอง ทีมนะครับฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยคนที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดคือบูกาโยซาก้านะ เจ็ดจุดสาม นะครับเท่ากันกับกาเบรียลมากาเยสแล้วก็มีเดแคนไลท์ไล่เรียงลงมาส่วนฝั่งของไบรตันเนี่ยเป็นมินเตนะครับ เจ็ดจุดศูนย์สาม แล้วก็มีไวเฟอร์แล้วก็ฟรานเอเกนประตูที่ยิงเยอะที่สุดนะครับอาร์เซนอลเป็นวิกตอร์ยอเกเลสนะห้าประตูทอสซาสี่ประตูแล้วก็เอเซ่เนี่ยสี่ประตูฝั่งของไบรตันเนี่ยเป็นเดนนี่เวลเบกนะครับเจ็ดประตูซึ่งเยอะกว่าฝั่งของอาร์เซนอลซะอีกนะแล้วก็มีฟรานเอเก้สามนะครับแล้วก็คูเปอร์สองแอสซิสต์เนี่ยฝั่งอาร์เซนอลเป็นทอสซาสามลูกเมริโน่สามลูกแล้วก็เดแคนไลท์สามลูกฝั่งของไบรตันเนี่ยเป็นมินเตสี่นะครับไวเฟอร์สามแล้วก็ลูสเตอร์เนี่ยสองภาพรวมเราก็จะเห็นว่าฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยคนที่มีรายชื่อเป็น top rating นะครับอย่างมากาเยสเนี่ยไม่พร้อมลงฝั่งของไบรตันเนี่ยจากภาพตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเขาอยู่กันพร้อมเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เจ็บไปก็ไม่ได้ส่งผลสำหรับไบรตันขนาดนั้นนะครับเราไปต่อกันที่ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่คาดนะครับผมขอยกมาจาก WhoScored ก่อนนะฝั่งของอาร์เซนอลก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมนะครับมีดาวิดรายาเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์สองคนเป็นวิลเลียมซาลิบากับอินกาปิเย่ WhoScored เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าอินกาปิเย่น่าจะกลับมาลงเป็นตัวจริงได้ส่วนแบ็กซ้ายเป็นคาราฟิโอลี่แบ็กขวาเป็นโยเลียนทิมเบอร์ตรงกลางสองคนนะครับก็มีเดแคนไลท์กับมาตินซูบิเมนดี้เช่นเดิมด้านขวาเป็นบุกโยซาก้าด้านซ้ายเป็นทอซาแล้วก็เบอร์สิบเนี่ยเขาคิดว่าใช้เป็นเอเซ่เลยนะหน้าเป้าเป็นวิกตอร์ยอเกเลสนะครับฝั่งของไบรตันเนี่ยก็มีฟรานบุกเกนเป็นผู้รักษาประตูนะครับเซนเตอร์สองคนก็มีเอ็กเก้กับดังแบ็คขวาเป็นคาดูอูนะครับแบ็คซ้ายเป็นคูเปอร์ตรงกลางสองคนเป็นอิลเชอร์วูดกับอายาลี่นะครับไม่มีคาร์ลอสบาเลบ้านะในเกมนี้ ตัวรุกด้านขวาเป็นมินเตนะครับ ด้านซ้ายเป็นโกเมส แล้วก็เบอร์สิบเนี่ยเป็นลูสเตอร์ หน้าเป้าเป็นเดนนี่วิลเบก ซึ่งภาพรวมนะครับฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยผมก็คิดว่ามีโอกาสสูงที่จะออกเป็นชุดนี้ได้นะครับ แต่ว่าเอเซ่เนี่ยเขาเพิ่งจะเล่นกลางสัปดาห์มานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าโอเดกาดเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับ ส่วนเซนเตอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าอินคาปิเย่พร้อม ผมคิดว่ายังไงอินคาปิเย่ก็ลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อมก็อาจจะต้องใช้เป็นคาราเฟโอลี่เนี่ยยืนคู่กับซาลิบาเหมือนเกมที่เจอกับพาเลตนะครับ แล้วก็ใช้เป็นไมเลวิสเกลลี่ลงสนาม แบ็คขวาเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นโยเรนทิมเบอร์อยู่แล้วนะครับหน้าเป้าก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อาจจะต้องมารอลุ้นว่าจะเป็นใครนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ายังไงวิกตอร์โยเกเลสก็น่าจะมีโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงมากที่สุด ก็รอดูว่าคายาเวตจะพร้อมเป็นตัวสำรองในเกมนี้ไหม ส่วนด้านซ้ายถ้ามาติเนลลี่ไม่พร้อมยังไงก็เป็นทอสซานะครับ แล้วก็ต่อให้มาติเนลลี่พร้อมเนี่ยผมก็คิดว่าตัวจริงในพรีเมียร์ลีกก็น่าจะเป็นทอสซาด้วย รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปดูสถิติอื่นๆกันบ้าง ขอเริ่มที่เกมรุกกันก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลยิงประตูไป สามสิบเอ็ด ประตูเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถือเป็นอันดับสองในลีก ส่วนไบรตันเนี่ยยิงไป ยี่สิบห้า ประตูนะครับ แต่ว่าค่า เอ็กซ์ จี ที่พวกเขาสร้างได้เนี่ย ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นภาพรวมในเกมรุกเนี่ยไบรตันเขาสร้างโอกาสได้ แต่ว่ายิงประตูเนี่ยได้น้อยกว่าค่า เอ็กซ์ จี ซึ่งถ้าเทียบกับอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลสร้างได้ ยี่สิบเก้า นะครับ แต่ว่ายิงได้เยอะกว่าค่า เอ็กซ์ จี มันเป็นจุดหนึ่งนะครับที่จะสามารถวัดได้นะว่าทีมคุณมีคุณภาพแค่ไหน เราไปดูอย่างซิตี้เนี่ยเขายิงประตูได้ สี่สิบเอ็ด ประตูนะครับ แต่ว่าค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยแค่ สามสิบสองจุดเก้าแปด เท่านั้นเอง ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่อาร์เซนอลอาจจะต้อง up level ขึ้นมา เราไปดูในเรื่องของลูก set piece กันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลตกมาเป็นอันดับสองแล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยได้ประตู สิบ ประตู มันหายไปตั้งแต่กราเบียลมากาเยสเนี่ยเจ็บไปเนี่ยอาร์เซนอลไม่สามารถทำประตูจากลูก set piece ได้เลยนะ ไม่นับลูกจุดโทษนะครับ พวกฟรีคิก พวก corner หรือว่าเตะมุมเนี่ยแหละ อาร์เซนอลไม่สามารถทำประตูได้เลยในช่วงหลัง ก็หวังแล้วกันว่ากราเบียลมากาเยสเนี่ยจะหายเจ็บกลับมาเร็วๆนะครับ ไม่ใช่ส่งผลแค่เกมรับนะ เกมรุกเนี่ยก็กระทบมากๆด้วยเช่นกัน ส่วนไบรตันเนี่ยได้ประตูจากลูกตั้งเตะนะครับไป หก ประตู ก็ยังน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่ประมาณเกือบเท่าตัว เราไปดูในเรื่องของเกมรับนะครับ อาร์เซนอลก็ถือเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกนะปัจจุบันนะครับ เสียไปแค่ สิบ ประตูเท่านั้นเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้คู่แข่งสร้างค่า เอ็กซ์ จี ได้ สิบจุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งถ้าไปเทียบกับอันดับสองนะครับ อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาเสียไปถึง สิบหก ประตู ห่างจากอาร์เซนอลเนี่ยถึง หก ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นมันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าอาร์เซนอลมีเกมรับที่ยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนไบรตันเนี่ยเสียไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตู ก็หวังแล้วกันว่าอาร์เซนอลจะเจาะประตูของไบรตันได้ เราไปดูในเรื่องของการครองบอลกันบ้างนะครับ ค่าเฉลี่ยของอาร์เซนอลอยู่ที่ ห้าสิบ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับสองในลีก อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะครับอยู่ที่ หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไบรตันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีค่าเฉลี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาก็เป็นทีมที่สามารถครองบอลได้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลแล้วก็สถิติต่างๆต่อไปขอไปพูดถึงการวิเคราะห์กันบ้างขอเริ่มที่อาร์เซนอลกันก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลก็เริ่มที่จะกลับมาอยู่ในรูปในรอยอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ล่าสุดพวกเขาก็สามารถผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในฟุตบอลคาราบาวคัพไปได้นะครับแต่ว่าข้อเสียนั่นคือพวกเขาเพิ่งจะเตะกลางสัปดาห์มาส่วนไบรตันเนี่ยเขาไม่มีเกมสภาพร่างกายของนักเตะนะครับโดยเฉพาะในเกมรับของอาร์เซนอลที่ไม่สามารถหมุนเวียนได้เนี่ยจุดนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากไบรตันเนี่ยอย่างชัดเจนแต่ว่าในขุมกำลังอื่นๆนะครับอาร์เซนอลก็มีการ rotation เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในแดนกลางแล้วก็แดนหน้าพวกเดแคนไลท์ซูบิเมนดี้โอเดกาเนี่ยก็เป็นตัวสำรองทั้งหมดเลยแล้วก็ด้านขวาด้านซ้ายนะอย่างซาก้ากับทอสซาก็ได้พักนะครับข้างหน้าก็ได้พักด้วยเช่นกันภาพรวมของสภาพร่างกายเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลก็ไม่ได้แบบดูแย่หรือว่าเสียเปรียบไบรตันขนาดนั้นนะครับส่วนฟอร์มล่าสุดตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นวิธีการขึ้นบอลของอาร์เซนอลโดยการใช้เป็นเดแคนไลท์เนี่ยลงมารับบอลเป็นหมายเลขหกคู่กันกับมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับคล้ายๆในช่วงต้นซีซั่นนะวิธีการครองบอลอาร์เซนอลก็เริ่มที่จะเหนียวแน่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าการเจาะเข้าทำของ Open Play เนี่ยมันก็น้อยลงตัวเลขก็แสดงให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่สามารถยิงประตูในสามเกมล่าสุดได้เลยจาก Open Play เกมนี้ก็หวังแล้วกันว่าอาร์เซนอลจะสามารถยิงประตูได้ส่วนคนที่เจ็บไปนะครับอย่างไคฮาแวร์ตก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมรู้สึกว่าสำคัญถ้าเกิดว่าเขากลับมาได้ในเกมนี้จะเป็นตัวสำรองหรือว่าตัวจริงเนี่ยอย่างน้อยอาร์เซนอลก็มีตัวเลือกถึงสามตัวนะครับในช่วงสาม เอ่อ สามสถานการณ์เนี่ยสามารถเลือกใครก็ได้เลยลงไปช่วยทีมได้นะครับแล้วก็ถ้าพวกเขาเนี่ยสามารถทำประตูได้มันก็ยิ่งกดดันให้คนอื่นๆเนี่ยจะต้องอัพตัวเองอัพฟอร์มขึ้นมาเนี่ยให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยนะครับภาพรวมเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลตอนนี้ก็น่าจะกลับมาเป็นทีมหนึ่งที่สามารถจะยืนระยะแล้วก็ลุ้นแชมป์ต่อไปได้แบบสบายนะครับมันอาจจะดูไม่ค่อยลื่นไหลหรือว่าสะดุดไปบ้างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มที่จะกลับมาอยู่ในโครงสร้างที่เป็นอาร์เซนอลที่จะสามารถลุ้นแชมป์ในระยะยาวเนี่ยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเกมนี้อีกหนึ่งจุดที่อาจจะต้องพูดถึงนั่นคือโปรแกรมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาจะลงสนามก่อนถ้าเกิดเขาชนะได้มันจะเป็นการกดดันใส่อาร์เซนอลนะครับคล้ายๆกับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลก็เอาตัวรอดแล้วก็เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้เกมนี้อาร์เซนอลได้เล่นในบ้านด้วยนะครับต่อให้ซิตี้เขาชนะแล้วก็แซงอาร์เซนอลขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าสุดท้ายอาร์เซนอลก็สามารถที่จะนิ่งพอนะในการเก็บชัยชนะเหนือไบรตันแล้วก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงให้ได้อีกครั้งหนึ่งก็รอดูแล้วกันนะว่าอาร์เซนอลจะสามารถทำได้ไหมส่วนฝั่งของไบรตันนะครับซีซั่นนี้ก็อยู่ในประมาณกลางตารางนะถือว่าฟอร์มไม่ได้โดดเด่นหรือว่าไม่ได้แย่ลงนะก็เป็นสูตรเดิมที่ไบรตันเนี่ยเขามักจะเป็นอยู่เสมอนะครับคนที่ น่าจะกระทบมากๆเลยนั่นคือการ์ลอสบาเลบ้านะตัวรับที่จะไม่ได้ลงแน่นอนในเกมนี้เนื่องจากว่าไปรับใช้ชาตินะครับเพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยการที่ไม่มีบาเลบ้ามันก็ทำให้ วิธีการเล่นเกมรับของไบรตันเนี่ยน่าจะดูอ่อนลงไปได้นะครับแต่ว่าคนอื่นๆก็อยู่กันพร้อมเกมลุกก็มีทั้งมินเตเวลเบกนะครับที่กำลังร้อนแรงมากๆแต่ว่าการที่มาเยือนอาร์เซนอลเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ง่ายนะต่อให้เขาเป็นทีมหนึ่งที่มักจะเล่นได้ดีเวลาเจอกับอาร์เซนอลซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ทั้งสองเกมนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยผมคิดว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะเนี่ยได้เยอะกว่านะครับด้วยสถานการณ์ที่ทั้งกดดันทางเลือกที่ไม่เปิดโอกาสให้อาร์เซนอลพลาดเนี่ยผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะนิ่งพอแล้วก็เอาตัวรอดด้วยการชนะไปได้ในเกมนี้เราไปต่อกันที่สกอร์ที่คาดนะครับของ WhoScored เนี่ยให้อาร์เซนอลเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะผมคิดว่าอาร์เซนอลสามารถเอาชนะได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เก็บ clean sheet ให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะเกมที่ผ่านมาเนี่ยเกือบจะจบเกมอยู่แล้วนะครับสุดท้ายก็โดนพาเลซเนี่ยมาตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็หวังแล้วกันว่าเกมนี้จะรักษา clean sheet ได้ส่วนของออปต้านะครับอาร์เซนอลก็มีเปอร์เซ็นต์จะชนะเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วนไบรตันเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เสมอกัน สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเกินหกสิบห้าขึ้นไปเนี่ย มักจะไม่พลาดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็หวังแล้วกันว่าอาร์เซนอลจะชนะได้สกอร์ที่คาดเนี่ยผมก็ให้อาร์เซนอลเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์ยืนตาม WhoScored ไปแล้วกันก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ